สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูบุษกรเข้าใจการค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนในชั่วโมงที่1นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ 2. นักเรียนจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เป็นการอ่านเพื่อจับใจความคิดหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่านเป็นข้อความที่ควบคุมเนื้อความในประโยคอื่นๆ ในย่อหน้านั้น หรือประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้ค่ะ หลักการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน 2. อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 3. เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามว่าเรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรนะคะ 4. นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ ด้วยสำนวนของตนเอง เพื่อให้เกิดความสละสลวยค่ะ วิธีจับใจความสำคัญนะคะ 1. อ่านพิจารณาเนื้อหาทีละย่อหน้า และค้นหาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 2. ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออก เช่น ตัวอย่าง ตัวเลข คำถาม หรือคำพูดของผู้เขียนซึ่งเป็นส่วนขยาย 3. สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนของตนเอง ให้เข้าใจมากที่สุด เพื่อให้เนื้อหากระชับนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูมีตัวอย่างการอ่านจับใจความสำคัญให้นักเรียนได้เข้าใจเพิ่มเติมนะคะ คุณครูจะมีข้อความสั้นๆนะคะ แล้วเราจะมาจับใจความสำคัญกันค่ะ 1. ฉันมาโรงเรียนสายเพราะเกิดอุบัติเหตุ ใจความสำคัญของข้อความนี้นะคะ ก็คือ ฉันมาโรงเรียนสายนะคะ เพราะเกิดอุบัติเหตุเป็นส่วนขยายนะคะ 2. พ่อขุดบ่อน้ำขนาดเล็กเอาไว้กักเก็บน้ำเพื่อรดน้ำผักต้นไม้และเลี้ยงปลานะคะ ใจความสำคัญของข้อความนี้ก็คือ พ่อขุดบ่อน้ำขนาดเล็กเอาไว้กักเก็บน้ำนะคะ เพื่อรดน้ำผักต้นไม้และเลี้ยงปลาเป็นแค่ส่วนขยายนะคะ ไม่ใช่ใจความสำคัญค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน คุณครูจะพานักเรียนอ่านจับใจความจากเรื่องสั้นๆนะคะ อ่านจับใจความจากเรื่องสั้นๆ แล้วก็มานำมาตอบคำถามได้นะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่อง ใบบัวเที่ยวสวนสัตว์นะคะ มาอ่านให้นักเรียนฟัง นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ บ่ายวันอาทิตย์ ใบบัวไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว ในสวนสัตว์มีเสือ สิงโต ช้าง หมี นก ลิง และจระเข้ ใบบัวชอบลิงมากที่สุด พ่อบอกว่าลิงชอบรับประทานกล้วย และมีนิสัยน่ารักซุกซนนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านข้อความสั้นๆแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนมาตอบคำถามร่วมกันค่ะ ข้อที่ 1 วันอาทิตย์ใบบัวไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวที่สวนสัตว์นะคะ ข้อที่ 2 ในสวนสัตว์มีสัตว์กี่ชนิด มีอะไรบ้างคะ เสือ 1 2 สิงโต 3 ช้าง 4 หมี 5 นก 6 ลิง และ 7 จระเข้นะคะ สรุปแล้วมี 7 ชนิดนะคะ ข้อ 3 ใบบัวชอบสัตว์ชนิดใดมากที่สุด ชอบลิงนะคะ 4 ลิงมีนิสัยอย่างไร มีนิสัยน่ารักซุกซนนะคะ นักเรียนเข้าใจการอ่านจับใจความสำคัญจากเรื่องสั้นๆแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนได้อ่านจับใจความสำคัญจากเรื่องสั้นๆ คุณครูมีเรื่องแมวของยายสำลีนะคะ มาให้นักเรียนอ่าน คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ ยายสำลีมีแมว2ตัว ตัวหนึ่งชื่อวารี เพศผู้ มีขนสั้น สีน้ำตาล ชอบเล่นลูกบอล อีกตัวหนึ่งชื่อวิรา เพศเมีย มีขนฟูสีขาว ชอบเล่นไหมพรม ยายสำลีรักเจ้าวารี และเจ้าวิลามาก ยายสำลีชอบให้แมว2ตัวกินปลาทูนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะ ข้อที่ 1 ยายสำลีมีแมวกี่ตัว ชื่ออะไรบ้าง 2. แมวที่มีขนสั้น สีน้ำตาลชื่ออะไร ข้อที่ 3 วิลาชอบเล่นของเล่นชนิดใด ข้อที่ 4 ยายสำลีชอบให้แมวกินอะไรนะคะ ให้นักเรียนกลับไปอ่านเรื่องแมวของยายสำลีแล้วก็มาตอบคำถาม 4 ข้อที่คุณครูอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ วันนี้คุณครูสอนนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน วันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ